อู้นปุ่นครับ ปุ่นสองสาม ฟังปุ่นเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อุ้ยบอกเอฟเลยครับพี่นี่แหละครับผม งามเลย ตาหน่อยนี่ได้สิบตัวครับผม โอ้ยปุ่นครับ หน่วยเดียวนี่ครับผมเห็นโดดลงเป็นสิบกว่าตัวนะประมาณสิบห้าได้อยู่ แต่ว่าเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะ สวัสดีครับผมอยู่กับมาร์คอิสานซิตี้นะครับ หาใส่เบ็ดกบกับวังเว้นนี่ ก็เลยมายามครับนี่แหละเงื้อขี้เดือนนี่แหละ คุณครับหลังแรกเห็นเต็นแนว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 อยู่คุณ โอ้ยงามๆเลยครับ แนวจับโทรศัพท์ก็บ่ได้มาเดี๋ยวเลย ใส่งามๆเลยครับ ใส่น้ำขอบสระข้างทางนี่แหละครับทางไปสวนเนาะ ใส่ไปประมาณสี่สิบหลังนี่แหละครับผม ไปเฮาก็สิตามเงือใส่อีกไปเนาะ ขอปลดก่อนเด้อแนวจับโทรศัพท์ก็บ่ได้มาครับ ขอว่างก่อน ใส่งามๆเลยเข้าถุงเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับไปเบิ้ง หลังต่อไปครับผม สิมาหนึ่งบ่ หายต่อไปก็จะเป็นหมองสระเนาะ ไปครับ นี่ครับผมมาหวดแล้วเนาะ สระน้อยนี่ ใส่ประมาณจักสิบหลังนี่แหละครับ สิบกว่าเลยเหรอครับผม บ่แม่นสิบเนาะ สิบ ห้าหลังได้อยู่ดอกอุ่นอุ่นอุ่นอู้ยใส่งามได้คุณ เต็มอีกแล้ว พอเห็นมันโดดลงหลายเนาะก็เลยใส่เต็มเลย อู้นปุ่นครับ ปุ่นสองสาม ฟังปุ่นเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เซลซันแล้วเห็นมันโดดลงหลายครับผม ขอเก็บก่อนนะครับนี่ ตัวงามเลยแต้มที่สองเนาะ นี่ครับแต้มปุ่นแล้วครับย่างไปก่อน ฟังกับสั้นเนี่ยเราสั้นไปได้ดอก อืม จะหลุดเด้อ นี่ใส่งามๆรุ่นเดียวกันเลยแต้มที่สามครับผม โอ้ยดูซื้อมีมือเดียวเลยนี่ นี่ครับใส่งามๆเลย เดี๋ยวขอเก็บใส่ถุงก่อนนะครับผมที่ได้ไปปลดตัวนั้นงามๆครับตัวอีกแต้มที่สี่เนาะ ถือมือเดียวลำบากขนาดครับ แต้มที่สี่กันเลย ตัวงามๆครับตัวหนึ่ง ไปเลย ดีครับโอ้ย ยางงามเลยครับเดี๋ยวเด้อ ปุ่นปุ่น ปุ่น โอ้ยแหงมามือเดียวมือนี่ อุ้ยอุ้ยอย่าหลุดเด้ออุ้ย อยาอยาอยาเดี๋ยว อุ้ย อุ้ยบอกเอฟเลยครับพี่ ตัวนี้ โอ้แต้มที่สี่ครับแม่นบ่ อย่างมันเลยครับเห็นโดด สิบกว่าเลยครับโดดลงอยู่นี่ผมก็เลยใส่ทีทีหลายๆเลยครับอยู่นี่สระนี่ ป๊อดงามเลยครับแต้มนี่ ขอเก็บก่อนนะครับเหลืองห้วยเลย ป๊อด มามือเดียวครับมือหนึ่งถือโทรศัพท์บ่มีแนวจับโทรศัพท์มานำ <laughs> ขออภัยหลายบ่ขาตั้งกล้องกับบ่มีอีกเทื่อเอา เก็บก่อนครับผม ไปแล้วนอทาง ที่กันอยู่ อู้หลังนี้ยังบ่ติงครับ บ่มี หลังทางหน้าพุ่นครับเดี๋ยวพุ่นครับหลังนึงอู้ยงามเลยใส่หน่อยก็ เดี๋ยวก่อน แต้มที่หาครับผมนี่ นี่ใส่นี้เลย คุณตัวหนึ่งเฝ้า ขั้นเบ็ดมันเห็นบ่ข้างขาวๆคุณครับตัวหนึ่ง งามๆเลยคุณ เห็นบ่เห็นบ่ ขาวๆอีก เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับผมม้วนแท้มือนี่ <laughs> ครับผม ครับอีกหลังนึงเลี่ยงกันเลย โอ้ ใส่พอดีครับใส่ อ่อน เดี๋ยวนะ เสียโทรศัพท์ตกน้ำเลย แต้มที่หกครับผม เดี๋ยวใส่ถุงกันเนอะ ข้างหน้ากันเลย โอ้ข้างกับหกครับ เจอหลังนี่ อู้ยงามเลยคุณ ไงขึ้นมาเนี่ยครับคุณ ใจเย็นใจเย็น จับก่อน นี่ เกาะปากเบิกครับเนี่ยเขาเกาะเขาเกาะหัวขี่กระเดือนเนาะครับผม เนี่ย แต้มที่เจ็ดบ่ประมาณนี้แหละครับจำบ่ผิดเนาะ เก็บใส่ถุงก่อนนะครับ <laughs> นี่ครับหลังหนึ่ง แต้มที่อะไรล่ะ แต้มที่แปดบ่นี่ โอ้ย อย่าอย่าอย่า มือเดียวหนึ่งโอ้อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ เดี๋ยวปั๊บ เอ้า โยโย เดี๋ยวนะครับ โอ้ยงามๆเลยมีโตงามครับ เก็บคนด้วยครับผม โอ้หลังนี้งานหล่อนครับเดี๋ยวขอตามงานก่อนเด้อ หลังต่อไปนะครับ เนี่ยมันได้ไก่ว่ามันติดแล้วนะครับ มันแหละครับงานนี้ <laughs> สะหน่วยเดียว แต่เบิ่งมันจีได้จากตัวครับผม นี่ครับตัวหนึ่งใส่งามๆเลย เห็นบ่ข้างขาวๆเก็บคนด้วยครับมันสั้นเนาะ เดียวครับพี่น้องหลังนี่ งามขึ้นมาเนี่ยครับคุณอุ้ย เลี้ยงหลังกันเลยครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ จับก่อน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ซื้ออยู่ซื้อนี่ งามเลยครับที่ โอ้แต้มที่เลยแต้มที่สิบครับนี่ เก็บก่อนเด้อ หลังนี้บอลลอนครับผมเรื่องห้องหนาได้ยินแต่เสียงครับจะจะจะอยู่ ตัวน้อยตัวใหญ่ไปลุ้นน้ำกันครับผม โอ้ ดีเนาะครับใส่ทีทีกันไว้ แต่สั้นนี่โอ้บ่นั่นเลย ได้แหละโอ้ยพี่ครับอุ้ย อุ้ยวานหลุดนี่ครับ เห็นบ่ ขอเก็บกันเด้อมันสั้นครับผม โอ้ย แต้มที่สิบเอ็ดครับ นี่ครับผม ได้สิบกว่าตัวครับสะน้อยนี่ โอ้ย เกือบโลแล้วครับอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวพาไปยามอีกเหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ สะต่อไปก็สิบ่ หลายปานนี้แล้วครับถ้าก็อาจสิมีแน่ครับไปลุ้นกันครับผมสิได้อีกจักตัวบ่ โอ้กบหน่อยครับผม ใส่หน่อยนี่ เก็บนี่ครับส่วนนี้ก็สิ ว่าสิเก็บไว้ฝนป่าห่วงมาแล้วครับ แต้มนี้ครับ ครับสวัสดีครับผมพอกันตอนเช้าๆนะครับนี่แหละครับ สาหน่อยนี่แหละครับเมื่อคืนนี่ที่ว่ามันติดสิบตัวเนาะ มาเบิ่งกันยามมื้อเช้าสิคือบ่ส่งมิดๆจังไรบ่ ครับยามมาได้แล้วล่ะพูด โดดลงน้ำแล้ว โอ้โอ้ฝุ่นฝุ่นครับโอ้ยน้ำเต้นจะๆอยู่ครับไปครับ นี่ครับขาตั้งกล้องกับขาตั้งกล้องจำเป็นครับผมใส่แม่ซี่ฟรีซุปใส่หล่นเนาะ ยามได้มาแล้วครับ สามหลังไปดินจะจะ โอ้ หลุด โอ้โดดลงแล้ว ฝุ่น โอ้ยเดี๋ยวขอไปเอาฝุ่นก่อนนะครับมันดินแห้งๆครับผม นี่แหละครับผม งามเลย ยดยดยด อ๋อใส่เหลืองๆเลยครับผมพี่น้องเปีย ก็ปากบนครับ ซุ่มเต้นลงอีกหลายตัวอยู่ครับ ยังบ่ถือเนาะ ซุ่มมิดๆเลย คุณครับตัวนึงเต้นกระจะจ้างคุณรุ่นนี้แหละครับเดี๋ยวไปรุ่นกันเนาะ อยู่ฟังน้ำพุ่นครับ งามเต้นขึ้นโคกดู ติดเบ็ดเลย โอ้โห สองตัวครับสองตัวฝุ่นทางฟังน้ำฝุ่น เบื้องหลังนี่ครับพี่น้องก็เป็นอย่างสี่พุ่นอะใส่แต่ครับ หัวก็ใส่แต่อีหยังมากัดบุญ หมาว้อนี่ เหลือโดดลงอีกตั้งหลายครับจบแจ๊บจบแจ๊บอยู่ ขอปลดก่อนนะครับตัวนี้ นี่นะครับแต้มแต้มหน่อยๆครับขอเก็บก่อนเด้อครับมันสั้นเนาะ อย่าหลุดเด้อเอาตัวนั้น งามเลยครับ ใส่ปนพอดีแหละ ดีครับ อู้หู เต้นจะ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 เลย เดี๋ยวเด้อตั้งก่อน ยื้อยื้อยื้อ ปุ๊บ นี่ครับใส่งามเลย โอ้ยครับอ้วนๆเลยครับกบ แต้มที่ไหนวะ จักแต้มที่ไหนลืมแล้ว <laughs> ฝ่าแต่น้ำกบเลยงามเลยครับ ยังไงเลย ยังอีกประมาณเป็นสิบพุ่นแหละครับอยู่นี่ โดดลงอยู่นี่ ลูกหน่อย นะครับบรรยากาศสระก็ได้ ประมาณไรนิดๆไรกว่าๆนี่แหละครับผม โอ้คน เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อนนะครับ เบิ่งกันครับสระหน่วยนี่เบ็ดจากหลังวะหนึ่งสองสี่ หก แปดสิบสิบสองสิบสาม ก็ทั้งหมดสิบสามหลังครับหน่วยนี่ ได้กบเศร้านี่จากตัววะ เดี๋ยวผมก่อน ขอเบิ่งได้อย่าโดดออกเด้ออีพอได้สี่ตัวครับตัวใส่แตกน้ำขึ้น เมื่อคืนนี่สิบเนาะครับหน่วยนี่ กบใหญ่สองครับเมื่อคืนเช้านี่ก็สองครับโอ้มันหมานี่เด้อสะหน่วยนี่ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวผมจะมา แก้เมื่ออยู่ครับ เดี๋ยวเขาจะมาหาเลาะเบาผู้นี่เบิดแอดแลดครับนี่ ไปครับรุ่นไม้ต่อไปกันครับ พุ่นครับเห็นแตะเฝ้าก็จออยู่พุ่นครับ ตัวงามเลยอยู่ให้หน้าเนาะ ไม้นี่ โอ้ยงามเลยครับพี่น้องตามกล่องก่อน เนาะ อืมอ้วนๆเลย ครับ โอ้หัด มามา โอ้ยอ้วนตุบเลย ก็ปากบนหมดเลยครับ อ้วนเลย หลุดมือซะ แต่ที่หาวะนี่ โอ้ยนี่ครับ ตอนโดดลงก็ส่งตัวใหญ่กว่านี้อยู่ กบหน่อยงามๆเลยครับนี่ ตอนสารนี่มีโดดลงอยู่ตัวหนึ่งครับว่าส่งใหญ่กว่านี้อยู่เด้ บ่แม่นตัวนี้หรอกคิดว่า เก็บเก็บ ถุงเขียวไปได้มากครับข้านกบ ซุ่มขึ้นนี่เนาะ เสียงงามเลย นี่ครับผมเราก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะมาสรุปกัน ผลงานเมื่อคืนนี่ นี่ผลงานเมื่อคืนนี่เนาะครับ นี่เนาะ มาสั่งกันดู ได้อยู่แปดขีดครับพี่น้อง บาทเมื่อคืนมาสั่งมึงได้เป็นโลนี่ เหี่ยวขี้ออกบ่ ได้แปดขีดครับรอบเมื่อคืนนี่เนาะ เบิ่งรอบเช้าครับนี่ รอบเช้าได้ หกขีดครับ เอาที่มาเถียกร่วมกันเลยเนาะบัดนี้ เห็นบ่ในกล่อง รอบเช้า เห็นบ่มืดบ่ รอบเช้าแล้ว ใส่แตกตัวนึงครับขาดพร้อมหลังนึง ขึ้น มันมานี่เด้อครับ เดี๋ยวออก เพิ่นก็จะให้เป็ดแล้วครับตัว ใส่แตกเนาะ โอเคครับเบ็ดสิบหลังเนาะเออสี่สิบหลังเนาะ
ไม่ตกเนาะ
นี่
เอาทำมาเลยอ่ะ
ใส่น้ำขอบสระเนาะ ไปครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นำนะครับผม จะได้เฮ็ดคลิปจั่งซี้ต่อไปนะผู้ใดอยากให้หาจั่งซี้เนาะ ไปก็ได้ โดนแล้วล่ะสวยละ สวัสดีครับผม